สมมติว่าเป็นการแบบไปเดินสวนสนุกกับเพื่อนแล้วมีคนนะคะชวนเราแบบเฮ้ยไปเดินด้วยอะไรแบบนี้ เราก็ ถามตรงๆเลยหรือแม้กระทั่งที่เวลาเราอยากถามอะไรอ่ะ เราก็ถามไปเลยว่านี่คืออะไรนั่นคืออะไร <laughs> มีใครดูคลิปถั่วดำแล้วบ้างคะ <laughs> ถั่วดำโดนโยนน่ะ this that those this that this those สองสาวไม่รู้ได้ดูยังนี่ไงมาแล้ว what's that เวลาที่เราถามว่า what's that เราต้องตอบว่าอะไร that อะไร that is อะอะไรก็ได้ถูกต้องไหมก็คือเหมือนเดิมถาม is that ก็ต้องตอบ that is แต่จริงๆการตอบ that is คุณจะเขียน it is แทนก็ได้ โอเคไหมอาจจะบอก that is หรือ it is ก็ได้ ทีนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไร รถไฟเหาะตีลังกา มันก็คือเรียกว่า roller coaster นั่นเอง ก็คืออะไร R O L L หรือ double L เนอะ E R แล้วอะไรต่อคะ C O A S T E R E R แบบนี้ roller coaster รถไฟเหาะตีลังกา เอาได้ศัพท์ใหม่อีกแล้วนะคะ ทีเนี้ยเวลาที่เราจะชวนไปเล่น เราเห็นแล้วมันน่าแบบสนุกอะไรอย่างงี้ใช่ปะเวลาที่ชวนไปเล่นเขาก็จะบอกว่า let's go let's go ก็คือชวนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยไปกันเถอะไปเล่นกันเถอะ แต่ทีเนี้ยมันมีสองคำต่ออย่างนี้คือไปตรงนั้นกันไปเล่นไอ้นั่นกัน เราสามารถบอกได้ว่ามันคือ let's go on that let's go on that that ในที่นี้ก็แทนอะไรนั่นแหละ แทน roller coaster นั่นแหละ โอเคนะ แทน roller coaster นั่นแหละ เออ ตรงนี้เอาวงเล็บนิดนึงมันใช้ that ได้ด้วยนะคะ แทนคำว่า it ก็คือ that is a roller coaster หรือ it is a roller coaster ทีนี้เนี่ย B เขาไปไหม <laughs> B เขาไปไหม คุณว่า B ไปไหม A พูดแบบนี้ B ไปไหม ไปปะ <laughs> ไม่ไป เพราะ B ตอบว่าอะไร no way no way ด้วย ไม่ไปตอบว่า no way ด้วย it is ทีเนี้ย เวลาเราไม่ไปบอกเอ้ยมันดูน่ากลัวแบบเสียงมันแบบมันดูน่ากลัวไม่เล่นน่ะ ไม่อยากเล่น เราก็จะบอก it is อะไร sound คือเสียงอ่ะ มันดูแบบ มันดูน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่ากลัวเนี่ยเราใช้ scary ก็ได้นะคะ scary หรือบางคนบอกว่าพี่เอ๋มันเหมือนดูจะเป็นอันตรายเป็นอันตรายแบบความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็อาจจะใช้คำว่า dangerous ก็ได้นะคะ D A N G E R O U S dangerous Scary แปลว่าน่ากลัว dangerous แปลว่าอันตรายเนาะแบบนี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าเวลาที่เราจะถามว่านั่นคืออะไร เราจะถาม what is that นั่นก็คืออยู่ที่ไกลๆ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆ เราจะเปลี่ยนจาก that เป็นอะไร เปลี่ยนจาก that เป็นอะไร อยู่ใกล้ๆ that เป็น this นะคะ เป็น this ถ้าอยู่ใกล้ๆ เราจะเปลี่ยนจาก that เป็น this คุณลองกลับไปดูถั่วดำก็ได้ค่ะ ไปดูคลิปถั่วดำ this that ก็ได้นะ โอเค
ฝากกดติดตามพี่เอ๋หน่อยนะคะ จะได้ทำโจทย์ให้ดูอีก